ก็สวัสดีนะครับ ขัดคำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นซุ้มกาแฟนะครับ ซุ้มกาแฟหรือซุ้มขายของ CS001 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสีฟ้านะที่ลูกค้า สั่งทำไว้นะครับ อันนี้เราเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ ซุ้มกาแฟรุ่น CS001 นะครับ จะบุ ใช้แผ่นเฌอร่าบอร์ดความหนา 0.6 มิลลิเมตรนะครับ บุเรียบทั้งภายนอกและภายในนะครับ ส่วนหลังคานี่จะเป็น เมทัลชีตบุกันความร้อนอย่างดีนะครับ มี หลอดไฟให้1ดวงนะครับ แล้วก็มี เคาน์เตอร์ครับ เคาน์เตอร์ 3 รอบด้านนะครับ ทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ พร้อมซิงค์ครับ ซิงค์ ฟรีซิงค์พร้อมก๊อกนะครับ มูลค่า 2,000 บาทนะครับ จะมี ปลั๊กไฟสวิตช์ไฟครับ พร้อมใช้งานนะครับ เคาน์เตอร์ตรงนี้นะ เดินระบบน้ำไว้ให้พร้อมใช้งานนะครับ ตัวค้ำตัวนี้ก็จะสามารถปิดลงได้นะครับ ทั้ง3ด้านครับ ประตู หน้าต่างนะฮะ ปิดลงได้ ทั้ง3ด้านนะครับ ก็จะมีกรล็อกด้านในนะ ปิดได้ทั้ง3ด้านนะครับ ก็ สนใจสินค้าก็เข้ามา รับชมสินค้าเราได้นะครับที่ เว็บไซต์ซุ้มกาแฟ .com นะครับ หรือสั่งซื้อสินค้าที่เบอร์โทร 0989491271 นะครับ หรือที่ Line KK Furniture นะครับ ขัดคำ Furniture นะครับ ครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ